สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่ทุกคนนะครับนะ แล้วมันไปหนักหัวมึงตรงไหนโล้น นิทานนะครับขอจัดหนักไอ้โล้นหน่อย มึงก็ไปเสือกเรื่องของเขา ไหนสิครับ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับรู้ฟัง มันเป็นหนักส่วนไหนของมึงครับการที่ป้าออกมานั่งเล่าว่าสามีครับลุงจะเรียนทนายอยู่ข้างใน มันเป็นหนักส่วนไหนครับเขาก็มีสิทธิ์เรียนของเขา และการที่เขาออกมานั่งเล่าเนี่ยป้าออกมานั่งเล่าเนี่ยนะครับนะแม่นางเอกออกมานั่งเล่าในการที่ไปเยี่ยมนะครับพ่อพระเอกเนี่ยนะครับมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา ถูกต้องไหม ไอ้เรื่องการที่ป้ามาพูดว่าลุงอยากเรียนทนายเนี่ย มึงอย่าไปคิดแทนเขาสิว่าว่าลุงไม่อยากให้พูดแต่คนข้างนอกคนอย่างป้าป้าคันปาก มึงอย่าไปคิดแทนเขาสิ ไอ้เรื่องนี้ มึงไม่ต้องไปเสือกคิดแทนเขาแล้วมึงไม่ต้องไปเสือกยุ่งเรื่องเขาเขาจะเรียนทนายเขาจะอยู่ข้างในยังไงเนี่ย หรือเขาจะมีความหวังในการได้ประกันตัวหรือไม่ได้ประกันตัวมึงอย่ามโนอย่ามาเดาไปเองไอ้โล้น นะครับจริงไหมครับ เอฟ ซี ผมถามหน่อยไอ้เหี้ยเสือกทุกเรื่อง คดีนี้นะครับ นะใครว่าฎีกาเนี่ย ถ้าไม่รอดถึงกับประหารผมเชื่อว่าไม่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  ไม่น่าจะประหารเพราะอะไรหลายๆอย่างมันยงมาจากพยานอะไรก็ไม่มีแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันยังมีอีกศาลหนึ่ง มันยังมีอีกศาลหนึ่ง แต่ช่วงนี้เขาอยู่ข้างในเพื่อเพื่อการต่อสู้ เขายังไม่ได้ยอมรับนะครับเพราะฉะนั้นยังมีอีกศาลหนึ่งแสดงว่าเขายังคือผู้บริสุทธิ์ แต่เขาแค่ถูกควบคุมบริเวณ กลัวจะไปยุ่งเหยิงกับพยานกลัวจะหลบหนีมันก็เป็นสิทธิ์ของศาลเขาที่เขาพิจารณาตรงนี้ จริงไหมและการที่ลุงเนี่ยจะเรียนกฎหมายเนี่ยเขาเนี่ยอันนี้จากการที่เคยอยู่ด้วยกันมาคือเขาอยากเรียนกฎหมายจริงๆแต่เขาไม่ไม่ได้มีเวลา นะครับเพราะเรียนทีก็ต้องไปไกลที่อุดรผมเคยไปครับโรงเรียนที่ไปสมัครเนี่ยผมเคยไปนั่งคุยเคยไปที่โรงเรียนเนี่ย นะครับมหาไอ้โรงเรียนมหาลัยนะครับ มหาลัยที่อุดร เคยไปอยู่ ไปรับหนังสือมาไปลงชื่อสมัครเรียนเคยพาแกไปไปกับปากแปรไปกับหลายๆคนอยู่ในช่วงนั้น การที่เขาจะเรียนอ่าเรียนกฎหมายอยู่ข้างในมันก็ไม่ได้ผิด จริงไหมโล้น อืม แล้วมึงอย่าไปคิดว่าเขาทำใจแล้ว ว่าไม่ได้ประกันตัวหรอกอย่างงู้นอย่างงี้งั้น มึงเดาไง มึงเดาไง มึงเดาไปเรื่อยเปื่อยไงมึงมโนไปเรื่อยเปื่อยไงคือไม่มีเรื่องอะไรพูดแล้ว เข้าใจปะ คือเรื่องการเมืองก็ไม่กล้าพูดเพราะคนที่พรรคไม่ให้พูดจริงปะ อ่ะทำอย่างนี้จริงปะ เพราะคนที่พรรคไม่ให้พูด มึงจะเสือกมาเป็นเป็นรู้ดีไอ้โล้นไอ้เวรทีบตกเปตีนรูปหัว นะครับ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยทนายหัวดอ มึงลาออกจากทนายเออมึงไปขายยาดอง ซื้อมาหรือเปล่าวิชาชีพที่มึงเรียนมาเนี่ย มึงซื้อมาหรือเปล่า ฮะ หรือว่าไปสอบขับรถเราได้ หรือว่ายังไง กูงงมากเลยนะครับนะ ไอ้ที่มึงเป็นทนายส้นตีนเนี่ยชอบบูลลี่คนอื่น เขาคืออดีตลูกฟาร์มมึงอะนะ ฮะ มีทนายที่ไหนครับมาปู้ยี่ปู้ยำอดีตลูกฟาร์มตัวเองนี่ครับคนเดียวในโลกครับ <coughs> ที่ออกมาบูลลี่ออกมาปู้ยี่ปู้ยำนะครับลูกอดีตลูกฟาร์มตัวเอง เห็นไหมครับทุกท่าน ไอ้เหี้ยนี่เป็นจังไรไอ้ทนายหัวดอคนเนี้ยในนิทานเรื่องเนี้ย นะครับเจอว่าตีรูปหัวทีหัวเลี่ยมๆมันอะนะครับ พูดไม่คิดมโนไปเรื่อยเปื่อยอย่างงู้นอย่างนี้มึงมึงมึง การที่ป้าเขาไปเยี่ยมสามีเขา เขาออกมานั่งเล่าเนี่ยออกมานั่งพูดเนี่ย มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาปัญหาคือมึงอะ ปัญหามันเกิดจากมึง ปัญหาไม่ได้เกิดจากป้ากับลุงเขาจริงป่ะ ปัญหาที่มันไม่ที่มึงไม่พอใจมันเกิดจากมึง นะ ไม่พอใจก็อกแตกตุยซะไอ้เวรเข้าใจป่ะ เออ ไม่มีอะไรพูดไงต้องพูดเลียเลียดำไงเลียเลียไปมึงเลียไปเถอะ นะ เออเลียไปเถอะคนอย่างมึงนะครับทำอะไรก็แพ้แพ้แพ้ชนะคดีทำคดีมาสิบปีชนะคดีแบะไอ้ไหลคดีเดียว นะและคดีแบะไอ้ไหลเดียวก็บอกให้ทนายไม่ได้เก่งถ้าทนายเก่งมึงไม่รอดจริงๆในการสืบพยานนะ จริงไหมครับ เออ ถ้าทนายเก่งมึงไม่รอด นะทนายไหลไม่เก่งแค่นั้นแหละจริงนี่พูดตรงๆมึงทำมาสิบคดีมึงชนะคดีไหลคดีเดียวมึงภูมิใจมากเลย ใช่ป่ะ เออมึงทำมาสิบคดีมึงชนะคดีไหลมึงภูมิใจเพราะฉะนั้นวันนี้กูจะบอกให้โหลนนะครับ ไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์เถอะไอ้เหี้ยลงสมัครสอบอบจแม่งก็ได้แค่สองร้อยเสียงมึงมึง มึงทำอะไรเคยสำเร็จไหม กูถามมึงหน่อย มึงทำอะไรเคยสำเร็จไหม สำเร็จอย่างเดียว คือหลอกอีดำไปวันๆหลอกเงิน เอฟ ซี แม่อีดำไปวันๆแค่นั้น มึงทำได้แค่นี้ขอทานไปวันๆมึงร้องเรียนกูมาภาคสี่ไปตามเรื่องกูหน่อยสิ หืม ภาคสี่เนี่ยไปตามเรื่องที่ถึงไหนแล้ว หืม กูถามหน่อยภาคสี่ไปถึงไหนแล้ว ตอบหน่อยสิ ทำคอนเทนต์หากินกับยอดวิวค่าน้ำมันคนนู้นให้ห้าพันคนนี้ให้สองพัน ทำแดกจนเคยตัวไงมึงไงโล้น การที่มึงไปบูลลี่เนี่ย ลุงกับป้าเขาเนี่ยนะ นะ เออ เพราะฉะนั้นฝากไว้มึงคิดพิจารณา นะครับ กับนิทานเรื่องนี้ ไม่ต้องเสือกไปบูลลี่เขาหรอก เขาจะเรียนทนายลุงเขาจะเรียนทนายมันก็ไม่ไปหนักหัวพ่อมึงนี่จริงไหมอ่ะ เขาไม่ได้เอาขี้ไปเฟี้ยงบ้านมึงนี่เขาจะเรียนทนายเขาเรียนกฎหมายก็เป็นสิทธิ์ของเขา แล้วการที่ป้าเนี่ยเขาออกมานั่งเล่าเรื่องอดีตผัวเขาเนี่ยนั่งไม่ใช่ ออกมานั่งเล่าการที่ไปเยี่ยมผัวเขาเนี่ยมันก็ไม่สิทธิ์ของมึง มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาจริงไหม เอออันนี้พูดผิดนะครับเมื่อกี้นี้พูดผิด <laughs> ว่าอดีตผัวว่า เดี๋ยวทัวร์ลงกูอีก พูดผิดพูดผิด เออเพราะฉะนั้น การที่ป้าแกออกมานั่งเล่าให้ฟรีทุกคนฟังมันเป็นความพอใจ นะครับอืมของแม่แม่ที่หลายคนยังเชื่อมั่น ว่าพ่อพระเอกเนี่ยนะครับยังคือผู้บริสุทธิ์ เข้าใจไหมไอ้โล้น เออ คือผู้บริสุทธิ์ เขายังเชื่อมั่น มึงไม่ต้องไปเสือกเรื่องของเขา เอาเวลาของมึงไปหางานเถอะทุกวันเนี่ยค่าบ้านค่ารถก็มาอีกแล้วค่าไฟจ่ายยัง เดี๋ยวตัดหม้ออีก ค่าเช่าบ้านจ่ายยังเดี๋ยวถูกไล่ออกไปอยู่วัดอีก ฮะ ถามสิ เออเพราะฉะนั้นฝากไว้ให้คิดพิจารณานะโลนะ นะครับ เป็นทนายภาษาส้นตีนอะไรนะครับไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีอะไรชอบเยาะเย้ยลูกฟาร์มตัวเอง นะครับนี่ครับนะเดี๋ยวเนี่ยดำ มึงดูไว้เป็นตัวอย่าง เดี๋ยวมึงจะต้องเจอแบบ แบบลุงเขาเนี่ยเดี๋ยวมึงก็ต้องเจอเดี๋ยวไอ้โรสมันออกจะออกมาเล่นมึง เหมือนที่ลุงเขาโดนเนี่ยมึงเข้าใจปะเออมึงจำเนี่ยมึงดูไว้ตัวอย่าง มันเก็บข้อมูลมึงไม่เต็มเลยนะ เออ มันเก็บข้อมูลมึงไม่เต็มเลยนะ เออถ้าวันใดวันหนึ่งมึงทำไม่ตามไม่ทำตามใจมันมันแฉมึงนายโล้นอ่ะเนี่ยมึงจำเอาไว้ นะฝากไว้ให้คิดนะพิจารณานะ นะครับโอเคครับนิทานนี้ก็ประมาณนี้ฟรีครับนะก็ฝากถึงไอ้โล้นหน่อย นะครับ อกแตกตายแล้วมึงอ่ะ